ไ้ร้ายเตอแล้วะมานก้วยหนึ่งนี่และกลางีกบเมื่อน้อ่อ่กบเมื่อเจาะเอ้ออ้ามขวด แต่เป็นทางล้นขามกาไปมันบอกมีหวองไปด้ยทางนี้มัมีคนเทนาด้วค่ะต่มาทางนี้เบิร์ตเดนบอกว่านีหอยกัเ้หาตวไม้ตว้่ามาไปหางคุณน้างไก่างไก่บ้านมนะเบิเดวเบิด์ตเดวเตรียมตัว กับยิ้มใส่เลยเกือบเ <c oughs> จือดินเจือ อเออเออเจอปลาเท่แบบน,นี้เอาโอ้เป็นน้ำหอย